สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับผม
อยู่ที่นครพนมนะคะเป็นเมืองแห่งพระธาตุล้านกว่าพระธาตุ
ใช่ครับ ไม่ได้แทงกับพระธาตุคือพระธาตุเนี่ยเขามีตามวันเกิดด้วยนะตอนนี้เราอยู่กันที่
ตอนนี้อยู่ที่พระธาตุพนมนะคะ เป็นพระธาตุที่ขึ้นชื่อลือชาของประเทศไทยเลยทีเดียว
ใช่ ก็คือถ้านึกถึงจังหวัดนครพนมก็ต้องถึงวัดพระธาตุพนมก่อน
ใช่พระธาตุพนม
เป็นวัดแรกตามประวัติของพระธาตุพนมเนี่ยด้านในเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ด้านใน
เออ
แล้วก็มีของโบราณมากมายที่อยู่ในพระเจดีย์ด้านในอะนะด้านบนยอดฉัตรเห็นไหมอันนั้นเป็นทองคำหนักเป็นร้อยกิโลแต่ก่อนรูปทรงไม่ได้สูงขนาดนี้นะแล้วเหมือนเขาบูรณะปฏิสังขรณ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆทำใหม่ปุ๊บก็จนมาปัจจุบันก็เป็นลักษณะแบบนี้
อืม ไม่เหรอ สวย
สวยมากไม่คิดว่าของจริงจะสวยขนาดนี้เนาะ
เพิ่งเห็นพระธาตุใหญ่ขนาดเนี้ย ใหญ่มากแล้วก็สวยมาก ดูทองดูเวอร์ดูรส
ตอนนี้เราอยู่กันที่พระธาตุเรนูซึ่งเป็นพระธาตุประจำเมืองเรนูอยู่ในจังหวัดนครพนมเขาเป็นเมืองเรนูนคร
วันจันทร์ อ๋อเป็นเรนูนคร
เธอถามแล้วใช่ไหมว่า
ทำไมต้องเป็นวันจันทร์
เขาบอกว่าอย่างนี้พระธาตุเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออกซึ่งทิศตะวันออกเนี่ยเป็นทิศประจำของคนเกิดวันจันทร์ลักษณะของพระธาตุเนี่ยเขาบอกเป็นลักษณะการสร้างศิลปะแบบล้านช้างเปรียบดั่งอาชาในต้นผานะประจำพระจันทร์เขามีเพลงประจำเมืองด้วยนะ
ว่า
หนาวลมที่เรนู
นี่
ร้องสิร้องไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ร้องได้ร้องได้ร้องไปเลยร้องไปเลยเรนูนครถิ่นนี้แลมีมนต์ขลัง
กำลังจะไปไหนต่อนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปพระธาตุศรีคุณเราเสร็จจากพระธาตุเรนูนครแล้วไปพระธาตุเรนู
พระธาตุศรีคุณนี้เป็นพระธาตุของวันอังคาร
ประจำวันอังคารเราสองคนก็เกิดวันอังคารเหมือนกันก็เลยเลือกที่จะไปพระธาตุศรีคุณก่อน
ใช่ ซึ่ง
กรอบกรอบ
นี่นะ
อร่อย
อยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ชื่อว่าร้านวังกุ้งหลวง
วังกุ้งหลวงติดกับแม่น้ำโขง
เหนื่อยเวอร์ทั้งวันเลย
มองไปก็คืออันนั้นเป็นฝั่งสปปลาว
อ่ะร้านอาหารตอนนี้มาพอสมควรแล้วนะคะสามอย่าง
สามอย่างพอสมควร
อ่ะเราขอลองกินนี้ก่อน
ที่ต้องรีบถ่ายเพราะอะไรหิว
หิวแล้ว มาแม่น้ำโขงเนาะปลาที่เขาดังโด่งดังมากก็คือปลาบึก
กับปลาคัง
กับปลาคังใช่แต่ว่าปลาบึกอะยังไม่มั่นพอที่จะสั่งแต่วันนี้คือเหมือนแบบเหนื่อยๆเลยอยากกินปลาแบบที่กินง่ายๆหน่อยก็คือปลาคัง
ไม่ไม่อย่างนี้มาที่นี่แล้วอะเนาะก็ต้องกินปลาแม่น้ำอะ
ปลาคังนะคะลักษณะนะน้องเขาจะเป็นแบบนี้มันหนังเลื่อมๆหน่อยเป็นปลาเป็นปลาหนังนะคะ
ชินอลนี้ แต่จะคาวน้อยกว่าปลาบึก
แต่ถ้าปลาบึกเขาจะหนังหนากว่านี้
ดูสิ
เป็นคนเคยกินปลาคังอยู่แล้วก็เลยว่ามันดี
อืมก็ไม่ได้คาว
ไม่หายอร่อย ตอนนี้อยู่ที่ลาน
ศรีสัตนคราช
ลานที่เหมือนแบบนี่ก็เป็นแลนด์มาร์คของคนนครพนม
เขาบอกงี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนม
มีแห่งเก่าด้วยเหรอ
เป็นแบบสถาปัตยกรรมที่ไม่ได้มีมาเก่าแก่อยู่แล้วไงคือสร้างสร้างขึ้นมาใหม่
โอเคเพิ่งสร้างขึ้นมา ซึ่งสวยงามมากนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นลานเหมือนแบบคนมา
ใช่
meeting ชุมนุมกันน่ารักดีนะ
ลงไปลอยแม่น้ำโขงเนี่ยงงเหมือนกันเนี่ย
ลอยแม่น้ำโขงมาไหว้พระมาวิ่งเล่นแล้ววิวฝั่งนู้นนะเป็นวิวฝั่งลาวซึ่งสวยมากเป็นภูเขาแปลกๆแบบดูดูดีมากแล้วก็ตรงนี้ดูเย็นๆแล้วดูร่มรื่นดูโอเคแอบนึก
เออ เออฝั่งลาวสวยนะ ใช่ ไม่ได้เหมือนลานปูดำ
แอบนึกถึงลานปูดำตอนเย็นๆอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ
ประวัติความเป็นมาพญาศรีสัตนคราชก็มีเจ็ดเศียรอย่างว่าเนาะพญานาคอะความผูกพันของพญานาคกับพุทธศาสนาเนี่ยก็คู่กันมาอยู่แล้ว
โดยเฉพาะกับชาวอีสาน
ถือ ใช่กับชาวอีสาน
อ่ะไปเดินเล่นกันนิดนึง Morning แบบ
Good morning ทุกท่านนะครับ
นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรม The Landmark นครพนมนะคะที่เป็นเรามาพักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
ใช่ โรงแรมเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดเลยนะในความรู้สึกเพราะอยู่ตรงข้ามกับองค์พญานาคศรีสัตนคราชเลยเดินออกไปนิดนึงก็จะเป็นพวกของกินเนาะ
อยู่ตรงข้าม ใช่ใช่
ของกินเยอะๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่หาของกินง่ายมาก
อืม และที่สำคัญที่สำคัญห้องของเราพักก็คือหันหน้าออกไปทางแม่น้ำโขงไม่พอแล้วก็จะเห็นพญานาคด้วย
และห้องที่เราพักอะ องค์พญานาคเลย ซึ่งคือสวยมาก
ก็เป็นห้องที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ถูกต้อง
ยืนไหว้ยืนอะไรได้เลยนะคะอ่ะสวยงามค่ะแต่เราไปไหนต่อ
พิพิธภัณฑ์เวียดนาม
อืม
โฮจิมินห์
อยู่ที่ร้านเอ่
อ่ะตอนนี้เตี๋ยวเต็มโต๊ะ
อ แต่เหมือนผับว่ะจริงๆมันเหมือนกึ่งผับแอมในสลองแต่ดูเป็นผับที่แบบนั่งชิลๆมากกว่า
เออ อืม
ในกลางคืนน่าจะดีเนาะอ่ะเริ่มจากเล้งก่อนละกันเมื่อคืนก็คือกินเหล้าเล็กน้อยก็เลยแบบ
ปวดหัวมากอืม
หัวหน่อย อร่อยว่ะ
นี่ว่าโอเคนะ
แต่ก่อนเคยงงว่าคนเรากินกระดูกหมูอะไรกับน้ำซุปน้ำแกงวะไอ้เหี้ยงงมากแต่ตอนนี้คือเข้าใจว่าเออมันก็มีความอร่อยของมันว่ะ
ไปทำไมใช่ไหม มันคล้ายๆแบบพวกซุปเปอร์อะแค่เปลี่ยนจากตีนไก่ไปเป็นกระดูกนี่แหละตรงส่วนเล้ง
อืม อร่อย และอันนี้ก็คือส่วนเนื้อก็คือแบบร่อนมากเปื่อยดี
อืมเปื่อย
อันนี้เป็นเมนูแบบสั่งมาแบบกินเล่นๆอ่ะคือไข่หมึกทอดกระเทียมปกติอาหารทอดอ่ะเขาจะชอบเสิร์ฟกับน้ำจิ้มบ๊วยแต่อันเนี้ยมันเสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ต้องอันน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยคือน้ำจิ้มซีฟู้ดดีๆมองจากตานะ
เหมือนออกซีฟู้ดอะเนาะ
อร่อยอร่อยอ่ะ
เออ
อร่อยนะ
กระเทียมเจียวเหรอ
อืม
อืมอร่อยอร่อยจริง
มันดูไม่น่าเข้ากันแต่ก็เข้ากัน
อืมใช่
ใช่เรากระเทียมมาอร่อย
กระเทียมกระเทียมคือดีมากเลยมึงแล้วหมึกคือไข่ไม่แข็งเลยไข่นุ่มมากเลย
อืม
เออไม่แป้งไม่แป้ง
ไม่แป้งไม่แป้งไข่ดีมาก
เนื้อล้วนๆต่อมาผัดไทยที่หน้าตาดูไม่เหมือนผัดไทยเลยตอนนี้
ผัดไทย
มึงอยู่ย่านอะไรเวียดนามเขาทำแบบนี้จืดจืดจืด
อ๋อนี่คือบริเวณย่านเวียดนามเหรอ
ถัดลาวไปเป็นเวียดนามแล้วเพราะอย่างดูข้างหลังข้างหลังร้านเห็นปะหอนาฬิกาของเวียดนาม
อืม อืมนี่ว่ามันแบบแอบต้องปรุงนิดนึง
อืมแต่ถ้าถามว่าเส้นเส้นเขาโอเคนะเขาผัดดีแต่ต้องต้องปรุงเพิ่ม
ไม่ใช่ผัดไทยแบบผัดไทยแบบฉ่ำ เส้นดีเส้นดี อาจจะต้องปรุงหน่อยหนึ่งเดี๋ยวนี้กินกะเพราหมูเธอกินกะเพราเนื้อตรงนู้นปะ
อืม
เผ็ดมากอีดอก
อืมอร่อยเนาะ
เผ็ดไหม
นี่ว่าไม่ค่อย
หรอ
มันจะ
รสจัด
นิดนึงเผ็ดเผ็ดเผ็ดปลายๆแล้ว
เผ็ดปลาย กะเพราแห้งถือว่าถูกต้องต้องตามตำรา
เนื้อไม่เหนียว
อ่ะเดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งใช่ปะเป็นกุ้งอะไรสักอย่างหนึ่งเนื้อทำงานมาคืออะไรวะ
กุ้งเต้นลำตัดมันจะเป็นกุ้งแล้วก็เหมือนคล้ายๆเอามาลาบอ่ะ
กุ้งลาบ
มายังไงนะ ลาบเลยใช่ไหม
ลาบเวอร์แต่ว่ากุ้งมันดีกุ้งมันหนึบกุ้งมันสดมาก
เออกุ้งอร่อย
กุ้งมันสด
ไม่
กุ้งหวานมากเลยอ่ะ
ไม่คาวแล้วก็ไม่ไม่อะไรเลยแบบอร่อยอะถือว่าร้านนี้อร่อยดีนะ
อืม อืม
เมืองนี้มันเป็นเมืองดีๆเนาะ นี่ดูดูแล้วเนี่ยถนนตรงนี้นะ
บรรยากาศบรรยากาศข้างนอกคือดูสะอาดนะเอาจริงๆดูเป็นเมืองสะอาดสะอ้านมากเลยเหมือนจังหวัดเนี้ยเขาวางวางไอ้นี่ไว้ดีอะวางผังเมืองดีมากอะเออ
ถนนตรงเนี้ย ผังเมือง ผังเมืองมันเยี่ยวอืม
วางผังเมืองไว้ดี
นี่เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อนะคะ
ไปบ้านลุงโฮก่อน
เดี๋ยวไปบ้านลุงโฮลุงบ้านลุงโฮลุงโฮคือใคร
อย่าพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่เรียนประวัติศาสตร์มาเลยนะโฮจิมินห์
โฮจิมินห์ไง
อ๋อโฮจิมินห์โอเคโฮอะไรอ่ะ
ลุงโฮอะ เขาเรียกกันลุงโฮ
โอ้โหถ้าบอกโฮจิมินห์โอเคโฮจิมินห์รู้จักอ่ะคือบ้านของโฮจิมินห์คือโฮจิมินห์โอ
นั่นแหละ ถูกต้อง
อ่ะอยู่ที่ยินดี
พำนักประธานโฮจิมินห์อดีตผู้นำเวียดนาม
บ้านลุงโฮจิมินห์
ถูกต้อง
แหล่งดั้งเดิม
ถูกบ้านที่ลุงโฮอยู่จริงๆเพราะว่าในจังหวัดนครพนมก็รู้สึกจะมีอีก สองสาม ที่แต่อันนั้นเป็นเป็นลุงโฮฉบับก๊อปปี้ตอนนั้นลุงโฮมาพำนักที่ไทยเนี่ยในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอนนั้นที่เวียดนามมีสงครามเนาะลุงโฮก็มาอยู่ที่นี่ตอนนั้นชาวเวียดนามชาวยวนก็อพยพมาอยู่ที่ประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
อืม ก็เป็นที่พื้นที่ที่กว้าง
กว้างอยู่ก็ดูมีความเก่าแก่นะเขาก็ยังรักษาความแบบดั้งเดิมของของที่นี่ไว้เยอะเออที่นี่เขาเปิดให้เข้าฟรีนะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายหรือค่าเข้าชม
เขาจะมีแค่มีตู้บริจาคให้เราหยอด
ตู้รับบริจาคเฉยๆ
อันนี้ห้องอะไรคะ
ห้องรับแขกห้องประชุมห้องวางแผนกู้ชาติจ้ะแล้วก็เป็นห้องนอนไปด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
สาเหตุทำไมลุงโฮอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้มันติดกับน้ำเพราะหน้าที่ของลุงโฮคือหาเสบียงแล้วก็วางแผนกู้ชาติอย่างเดียวเพราะลุงโฮไม่มีสิทธิ์เข้าหยวนต้องอาศัยคนฝั่งโน้นเข้ามาอย่างเดียวหัวกะทิที่สาเหตุเอานครพนมนี่เพราะนครพนมใกล้บ้านเกิดคนที่กู้ชาติ
อืม
อืม
คือจังหวัดเงอานแล้วตรงนี้เอลคอร์ดที่ว่าน้ำโขงแคบที่สุดด้วย
อ่าฮะ
มันแคบ
ข้ามง่าย
ข้ามง่าย
อืม
บ้านหลังนี้เดี่ยวของเดิมคือของใช้ครัวเรือนโต๊ะทำงานของจริง หน้าบ้านท่านจะมีมะพร้าวสองต้นกับมะเฟืองต้นหนึ่งเหตุผลใดท่านปลูกมะพร้าวไว้หน้าบ้านหนีร้อนมาพึ่งเย็นอาศัยแผ่นดินนี้อย่างบริสุทธิ์ชั่วคราวเพราะน้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่บริสุทธิ์อย่างมะเฟืองมันมีห้าแฉกตัดออกมาเป็นรูปดาวพื้นแดงคือเลือดเขาก็พลีชีพเพื่อเอาชาติยวนคืนดาวนี่หมายถึงความสามัคคีเห็นไหมเขาจึงมีชาติเห็นไหมคะร่วมมือสามัคคีกันแล้วนี่บุญคุณแผ่นดินนี้ความกตัญญูของโลถึงได้จดบันทึกอันนี้ไว้ไงคะ
อืม อ๋อ แล้วอันนี้เขาก็มีเป็นแบบพอเดินมาทะลุไปข้างหลังเขาก็จะมีเป็นขายของ souvenir ด้วยนะเป็นเกี่ยวกับเวียดนามอะไรเงี้ยมีชุดอ่าวหยายด้วยเมื่อกี้เห็น โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่อนุสรณ์สถานประธานาธิบดีโฮจิมินห์ก็เขาคิดว่าเขาสร้างเป็นอนุสรณ์สถานแหละสร้างเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานประธานประธานาธิบดีโฮจิมินห์ก็คือผู้นำเวียดนามอดีตผู้นำเวียดนามคนละอย่างกับเมื่อตะกี้ที่เราไปดูเมื่อตะกี้คือเป็นบ้านพักที่ลุงโฮมาอยู่จริงๆถูกต้องก็สไตล์ก็เวียดนามกับกับจีนเนาะเพราะฉะนั้นสถาปัตยกรรมของเวียดนามกับจีนก็จะมีความคล้ายคลึงเหมือนชุดประจำชาติจีนเขาจะเป็นกี่เพ้าเวียดนามเขาเป็นอ่าวหยายก็จะมีความเป็นเสื้อตรงๆเหมือนกันแต่จีนเนี่ยเขาจะเป็นเป็นกระโปรงถูกปะอ่าวหยายเขาก็จะเป็นกางเกงด้านในเสื้อเขาเนี่ยจะจะยาวแล้วก็ผ่าขึ้นมาจนถึงเอว
ตรงนี้คือบ้าน ก็คืออลังการ
นี่คือตามหลักฮวงจุ้ยนะของคนจีน
ข้างหน้าเป็นน้ำข้างหลังเป็นเขา
ถูกถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดี
จริงเขาปลอมเดียว สวยอยู่นะ ฟ้าบะ
เออ ว่าไป
เออภูเขาจีนเลยอะ
มีการวางศิลาฤกษ์ด้วยอันนี้ก็คือโดยที่อุดอุดหนุนงบที่นี่ก็คือโดยรัฐบาลเวียดนามเป็นคนอุดหนุนมา
สี่สิบห้าล้านปะ
สี่สิบห้าล้านบาทอันนี้คือเป็นชานี่น่าจะเป็นขายของ souvenir ด้วยเนาะ
ใช่มี souvenir แล้วก็มี
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อแล้วนี่คือเป็นรถต่างๆนานา
จะมีรถของเขาเนาะ
เก๊กฮวยกระดอกคำฝอยก็น่ากิน
โอ้
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะอยู่ที่นี่ได้ อ่ะเริ่มไปต้องเล่นกับนี้แล้วล่ะ
นี่ว่าใครชอบชาอร่อยนะไอชา original อันนี้ชา original กับกับเก๊กฮวย
กินง่ายด้วย ไม่ได้ไม่ได้แบบเข้มจนจน
แล้วถ้ากินร้อนก็ได้กินแบบใหญ่
กินไม่ไหวอะไรเงี้ยอันนี้เป็นชุดอ่าวใหญ่นะครับ
สวยดีนะเนี่ยสวย
แต่ผ้ามันนิ่มนะอ่าวใหญ่อะผ้านิ่มมากเลยอะอันเนี้ยเขาจะใส่กางเกงด้านใน เห็นปะถ้าถ้าสั้นหน่อยหรือเป็นกระโปรงมันจะคล้ายกับของกี่เพ้าแบบจีนจีนมันจะผ่านิดเดียวแต่อันนี้ผ่านู่น เอวก็คือต้องใส่กางเกงด้านในด้วยคือของเวียดนาม
แต่ถ้าไม่ได้ใส่นี่ก็เย็น
ก็เย็นเย็น
แน่นอน โล่ง
เย็นเวอร์
โล่งเวอร์เนาะนึกออกไหม
เย็นเวอร์ ตอนนี้เราอยู่กันที่โลกของปลาแม่น้ำโขง
ก็พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดของแม่น้ำโขงก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำต่างๆนานา
ใช่ ค่าเข้าคนละสามสิบบาทชมได้สองอาคารนะ
สามสิบบาทเองแม่ มาเพราะว่าไม่นี่คือตอนเอาจริงๆตอนนี้คือว่างแล้วเพราะว่ารอเวลาขึ้นเครื่องบินเออก็เลยมา
ก็เลยเอามาแวะซะหน่อย
ใช่ อุ้ยเย็น
กรอบ นี่ก็จะเป็นแบบพวกสัตว์น้ำอ่ะเนอะสัตว์น้ำจืดอันนี้ปลาแรด
ใช่หรอ
เออก็มาเขียนอยู่นี่ไง
อ๋อมีนอ น้องมีนอก็เลยเป็นปลาแรด
ใช่
ของจริงปลาแรดจริงๆสมควรเป็นยังไง
มีผัวเยอะ มีแบบมีแฟนเยอะคือปลาแรด
นั่นคือปลาแรด
ปลากดแก้วน้องมีมีความคล้ายๆปลาดุกอยู่นะ หน้าตาเหมือนปลากระโฮคือประมาณนี้หรอ
ปลากระโฮ ก็ไม่ได้แย่ปะ
ก็ไม่เห็นแย่เลยน่ารักดีออกจะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วเวลาคนด่าเราว่าหน้าเหมือนปลากระโฮ
เออมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิด
เราก็รู้สึกว่าเออก็โอเคน่ารักดีนี่คือ
นี่ปลากรายอันนี้ก็เอาไปทำทอดมัน
นี่หรอทอดมันปลากายมาจากนี่หรอไอ้ทอดมันปลากายนี่มันมาจากปลาสวยงามเหมือนกันนะเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้องนี่คือปลากราย
ป้าไปตรงนี้มีความเป็นอควาเรียมอยู่เด้อ
ตัวใหญ่มากเลยอะ
เฮ้ยตัวใหญ่อะ
ปลาเทพา
ปลาเทพาเอาจริงๆถ้าเจอในในแม่น้ำก็เสียวขาอยู่นะตัวใหญ่ขนาดเนี้ย กูใหญ่มาก ก็คือเตรียมขาหลุดแล้วนะ
ก็ขาหายอยู่นะ
กูเตรียมขาขาดแล้วนะอลังการดีว่ะ
ชอบชอบอุ้ยมันเขามีเป็นอควาเรียมเข้าไปเป็นอุโมงค์ด้วยนะ
ไม่อ่ามีเป็นแบบอุโมงค์
อ๋อเนี่ยปลาบึกด้วยอ๋อมีปลาบึกด้วย
อ๋อนี่ปะวะ
อันไหนปลาบึกอันไหนปลาอะไรวะเนี่ย
นี่นี่นี่อันนี้น่าจะเป็นปลาบึก น้องคนนี้น่าจะเป็นปลาบึกปะวะ
ใช่ใช่ เข้ามาด้านในก็แบบ
เข้ามาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้คือไม่โดนแกง
เออเป็นอควาเรียมดีๆอีกที่หนึ่ง
ใช่ตอนแรกตอนแรกเข้ามาตรงนั้นที่มันเป็นตู้ปลาก็นึกว่าโอ้โหสงสัยโดนแกงว่ะเฮ้ยอันนี้ไม่แกงนะน้องตัวใหญ่มากลูกหน้าเขาเหมือนกันเหมือน copy paste copy paste
เออปลาจิ๋ว
น้องมาแจมอะไรตรงนี้น้องเป็นน้องมาแจม
ปลาจิ๋วน้องเป็นปลาจิ๋ว
ความจริงน้องคืออาหารนะ
อ๋อเหรอ
ตรงนี้ทุกอย่างดีหมดเลยยกเว้น decorate Heaven House
ไม่ใช่ยังไงหรือ เปล่าที่ทำ
Heaven Heaven
คุณน้อง
ไม่ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรบ่งบอกถึงการเป็นหน่วยงานราชการเพราะราชการชอบ
คุยกันอยู่แต่ไม่รู้พูดอะไรนะ
อ๋อ
คุยอะไรกันจ้า
อันนี้ปลาพูดได้ชื่อปลาอะไรเนี่ย
ชื่อปลาอะไรวะ
อันนี้ด่าเก่งกว่าปลาทองอีกนะ
เมาอะไรกันจ้า
เพราะว่าอันนี้คือไม่หยุดเลยนะปลาทองยังแบบเออยังพออันนี้
เมาอะไรกันจ้า เมาอะไรกันจ้า
นี่คือพูดไม่หยุดเลย
โอเคค่ะอยู่ที่ร้าน เจ็ดสิบหก เอ The Space นะคะเป็นร้านที่ติดริมแม่น้ำโขงเลย
เออ คือมองไปก็เป็นแม่น้ำโขงแล้วเป็น
ใช่อากาศดีมาก
เฮ้ยตึกตึกเขาดีอยู่นะเออสวยสวย
เอาตึกเก่ามาทำมาแบบปรับปรุงใหม่นิดๆหน่อยๆแต่ยังคงความเป็นตึกเก่าอยู่
เออ เป็นไงบ้างกับการมาเที่ยวนครพนมยังไง
คือตอนแรกนึกว่านครปฐมจะแบบไม่มีอะไรอ่อมๆอะไรเงี้ยนึกบอกว่าคือคือตอนแรกหาที่พักก็จะมีแต่วัดอะไรเงี้ยก็นึกว่าจะต้องไปในวัด
อ่อมใช่ปะ เออเป็นจังหวัดที่ยกย่องเลยว่าพระธาตุเนี่ย
แน่น
เยอะ
แต่ปรากฏว่ามาถึงปุ๊บอะไรเงี้ยเออบรรยากาศดีมากแล้วต้องยอมรับเลยว่านครพนมเป็นเมืองที่วางผังเมืองได้ดีมาก
ใช่
แล้วก็บริเวณที่เป็นแลนด์มาร์คบริเวณที่เป็นตัวเมืองจริงๆก็คือเป็นบริเวณที่น่าอยู่มากๆเพราะว่านอกจากถนนจะกว้างแล้วสายไฟก็ไม่มีแล้วก็ดูสะอาดตาไปหมดอะไรเงี้ย
ใช่ แต่เขาสะอาดตาจริง
พี่ชอบนะ
เนี่ยมาอยู่นครพนมหลายวันรู้สึกตอนนี้อยากอาหารอะไรที่มันแบบเป็นทะเลทะเลก็นี่เลยอาหารทะเลของเราวันนี้
นี่ที่เรากินมาตลอดทั้งทริปเพราะมันมีเหตุผลเหรอ
ใช่
แกะได้ไพร่มาก
แกะเลยพลายเอาเราเอาเรียวเราความจริง
ซึ่งนี่ก็คือสาหร่ายม้วน
สาหร่ายม้วน
สาหร่ายม้วนย่างสไตล์เกาหลี
เดี๋ยวก่อนสาหร่ายม้วนก็คือ
สาหร่ายม้วนคืออร่อยมากม้วนมากอะไรเงี้ย
อร่อยมาก ม้วน มาอยู่อีสานหลายวัน
รู้สึกว่า
อยากอาหารทะเลเพราะนี่คือสาหร่ายทะเลของแท้เลย แล้วบอกตรงนะไม่ได้ซื้อกินแค่ทริปนี้ทริปเดียวนะ
จะบอกว่า
บอกเอออันนี้ซื้อกินทุกทริปที่ผ่านมาที่แบบเห็นมีเด็กๆไปเที่ยวกับเราคือเด็กๆชอบมาก
เด็กชอบกินมาก แล้วมันก็คือกินง่ายมากมันเป็นม้วนๆแล้วคือไม่เลอะมือ
อืมหวานหวาน
อืม หวานหวานกินง่ายๆอะไรเอาจริงๆปกติซื้อซื้อกินทุกทริปอยู่แล้วมีที่มีงานเข้าพอดีก็รู้สึกว่าเออเหมือนเขารู้เลยว่าเรากินอร่อยจริง
อร่อยอร่อย อร่อยจริง
เหมาะกับเป็นของว่างแบบเวลาทานเล่นๆนะคะที่สำคัญพลังงานอันเนี้ยสิบแคล
โอ้ยน้อยมาก
กินไปเลยแม่เดินสองสามเก้าก็หมดละ
แล้วก็ หาซื้อง่าย
อืม
ตามเซเว่นร้านสะดวกซื้อมีขายหมดและมีหลายรสชาติด้วยไปลองกินกันดู
ทั่วไป อาทิตย์นี้นะคะมานครพนมต้องขอขอบคุณเช่นเดิมนะคะแอร์เอเชีย
แอร์เอเชียนะครับ
ใครๆก็บินได้นะคะเป็นผู้สนับสนุนของ
ใช่ สายการบินราคาประหยัด
เป็นผู้สนับสนุนของเราทุกทริปและตอนนี้แอร์เอเชียกินอาหารได้แล้วสามารถสั่งอาหารกินได้แล้วนะคะอย่าลืมชานมที่เป็นเม็ดเพชรๆอร่อยมากอยากให้กินดูนะครับก็เฮ้อ
ถูกต้อง เออ เออ อร่อยอ่ะคือกำลังจอยกำลังจอยกับอาหารทะเลที่อยู่ตรงหน้าเรา
ขอบคุณที่ติดตามเทปนี้นะคะเทปหน้าจะพาไปไหนก็ฝากติดตามกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยจะได้แบบว่าพอตอนลงคลิปไปปุ๊บมันก็จะได้แจ้งเตือนเลยนะครับ
กึ่งกึ่ง โอเควันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย